เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวครับ ต้องบอกเลยครับว่าทางด้านของผู้ปกครองนำตัวเด็กหญิงวัย 15 ปีครับที่ถูกสัตวแพทย์เนี่ยล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยมาร้องต่อทางด้านของเจ้าที่ตำรวจนะครับ โดยทางด้านของนายกฤษเนี่ยอายุ 42 ปีนะครับนำตัวน้องเออายุ 15 ปีครับอยู่ในอาการตื่นตระหนกตกใจหวาดกลัว เดินทางมาพบกับทางด้านของเจ้าที่ตำรวจสภ.คลองหลวงครับเพื่อที่จะทำการแจ้งความกับทางด้านของพลตำรวจโทอุทัยครับทองสาหร่ายสารวัตรสอบสวนสภ.คลองหลวง เพื่อให้ดำเนินคดีกับสัตวแพทย์ท่านหนึ่งนะครับที่คลินิกรักษาสัตว์แห่งหนึ่งในตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี โดยมีการกระทำอนาจารหลานสาวนะครับขณะนำแมวเนี่ยไปทำการรักษา โดยทางด้านของผู้ปกครองครับนายกฤษเนี่ยได้มีการเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยชวนหลานสาวที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ มาช่วยอุ้มแมวเนี่ยไปที่คลินิกหน่อยเพื่อทำการตัดไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการนำแมวเนี่ยมาทำหมัน แต่ว่าแผลของน้องแมวเนี่ยที่ทำหมันเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขณะเกิดเหตุเนี่ยตนเองเนี่ยอยู่ที่บริเวณด้านหน้าเคาน์เตอร์คิดเงิน เพื่อที่จะทำการชำระเงินต่างๆ โดยหลานสาวเนี่ยอยู่ที่บริเวณหลังเคาน์เตอร์ แล้วมีฉากกั้น ตนเองเนี่ยมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ขณะขับรถกลับบ้าน จึงได้มาทราบเรื่องว่ามันเกิดเรื่องดังกล่าวขึ้น โดยน้องเอเนี่ยได้มีการเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยขณะที่กำลังจะนำแมวเนี่ยใส่กรงทางด้านของสัตวแพทย์ที่ดูแผลของน้องแมวอยู่ เดินเข้ามา แล้วก็มีการดึงเสื้อของตนเองเนี่ยออกมาแล้วนำมือค่อยๆล้วงเข้าไปที่กางเกงวอร์มเพื่อจับอวัยวะเพศ โดยกระทำแบบนี้ถึง 2 ครั้ง จากนั้นเนี่ยตนเองก็รู้สึกตกใจตัวเนี่ยสั่นแล้วก็พูดอะไรไม่ออก จากนั้นสัตวแพทย์คนดังกล่าวยังได้มีการพูดอีกว่าขอเบอร์ได้ไหม จากนั้นสัตวแพทย์จึงได้มีการเดินมาส่งน้องเอขึ้นรถ โดยทางด้านของพลตำรวจโทนะครับอุทัยสารวัตรสอบสวนสภ.คลองหลวงได้มีการเปิดเผยว่าวันนี้เนี่ยได้มีการสอบปากคำไว้เป็นหลักฐานแล้ว และจะมีการสอบปากคำผู้เสียหายร่วมกับทางด้านของสหวิชาชีพ เพื่อประเมินต่อ แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย